สวัสดีครับทุกท่านครับเมื่อนี้ผมนำพาทุกท่านมาที่หาดคูเดื่อครับ มาเบิ่งทีมงานของเรือของชุมชนบ้านหาดคูเดื่อเพิ่นซ้อมเรือนะครับ นี่ครับเบิ่ง เบิ่งหน่วยการแล้วปีนี้หาดคูเดื่อบ่แมนแบบปีที่แล้วเด้อพี่น้องเอาจริงครับ วันนี้มีป๋าเหนื่อยมาด้วยสวัสดีครับป๋าเหนื่อยครับ
สวัสดีครับผม
เป็นไงบ้างครับพี่ครับ
ก็ เพิ่งจะมาปรับได้ประมาณสองสามอาทิตย์ก็ดีขึ้น
ดีขึ้น
ดีขึ้นเออดีขึ้นจากเดิมเนี่ย
อ่า
เด็กมันก็ เวลาน้อยพูดง่ายๆนะ
อ่า
เพราะ ระดับชาวบ้านเราก็บังคับเวลาเขาไม่ได้เขาต้อง ทำมาหากินพอช่วงมาซ้อมก็ช่วงเวลาว่าง
อ่า ครับ
อืมเราก็ต้องเห็นใจเขา
เออ
นั่นแหละก็คือ
แต่เราเต็มที่
เต็มที่แน่นอน
ผู้จัดการนี่เต็มที่
เต็มที่แน่นอนเต็มที่
เรานี่เต็มที่น้องก็ต้องเต็มที่ด้วย
ครับ
นี่น้องเราเต็มที่ไหมเดี๋ยวต้องถามน้องเราก่อน สวัสดีครับเป็นยังไงเนาะครับเต็มที่บ่ครับ
ฮัลโหล
ปีปี
เออ
เมื่อใส่ผู้ใดจมมางานว่าป๋าน้วยเอาคากิลีหรอว่าจัน
ที่ไหน เออไม่ได้ไม่ได้ไปไม่ได้ไป ทีแรกจะไปแล้ว
ไปกินข้าวย่ำแรงก็บ่ได้กินมามันมันเมื่อย
เออไม่ได้ไปว่ะ
เห็นบ่ครับ
นี่ยังอยู่บนอยู่
มันเป็นไง
ไอ้ทางนู้นเขายังไม่พร้อมไงว่าน้ำท่วมอะไรก็เลย
บ่
ยังไม่ได้ข้ามไปก็เอาข้ามไปเลยบ่อแก้วเลย
อ่านี่ครับพี่น้องครับเบิ่งอ่าปีนี้นะครับหาดคู่เดือเฮาเนี่ย
เออนี่ เออทีแรกจะไปแล้ว
เป็นยังไงก่อนครับ
เมื่อเช้านี้เออเขาโทรมาว่ายังไอ้นั่นไม่ได้ก็เลยยังไม่ได้ข้ามไปไง
โกบ่ขอมันมันหนักบ่ แข็งดอก ปีนี้หาดคู่เดือผมเบิ่งแล้วเพิ่นเอาจริงครับเดี๋ยวผมถ่ายในถ่ายเฮาก่อน
เออ เออเอาให้ได้แชมป์
เป็นยังไงครับในถ่ายเฮานี่เป็นยังไง
<laughs>
เป็นคือเก่านี่เป็นยังไงปีนี้เอาจริงเอาจังก็เก่าหลาย
เออเออ เออ
ครับผม
ให้โชคดีให้ได้แชมป์นะ
จริงจังแล้วครับ
หมายมั่นปั้นมือว่าปีนี้จังไดก็ต้องได้แชมป์แท้
เออ
แซ่บครับแซ่บ
ซ้อมให้ดีแล้วเออโอเค
สิเอาจักแชมป์ปีนี้
ว่าหลายอยู่เลยครับ
บ่
คิดไว้นี่
คิดไว้ว่าสิเอาหลายอยู่
ครับผม
ไล่ไปแต่บ้านเจ้าของพี่ละ
ไว้แม่นแล้วครับ
<laughs> ผู้ผู้อยู่ทั้งหน้าเพิ่นก็หัวสะอุกสะอุย
ว่ามันพอใจมันที่ครับ
อ๋อเป็นพ่อใจว่าเฮาเอาดีเนาะ
ครับผม
เออนี่ครับพี่น้องครับนี่
ไอ้ไอ้ไอ้บอยมันรวมไข่นาวาแค่สิบคนเหรอ
เบิ่งเด้อพี่น้องครับนี่ เพิ่นนี่กับผมก็เห็นอยู่เด้ แต่ว่าก็บ่กล้าอยากเว้านำเพิ่นปานใด มันมันเป็นจังไดครับ
ใช่
มื้อนี้เป็นจังได
มันก็คือเก่า
นาวาแค่สิบกว่าคนสิบสองสิบสามคนนี้
คือเก่าบ่มัน มันคือเก่านี่เฮามามาซ้อมคือเก่า
ครับ
ได้จักเดือนแล้วเฮานี่
ยังไม่ไม่แน่ใจ
ผมบ่ครับ
ครับผม
ว่าใคร
ประมาณสองเดือนกว่าๆล่ะ
สองสองเดือนกว่ามาซุมื้อบ่หรือว่า
สองเดือนกว่าๆเราก็หยุดมื้อหนึ่งครับ
โอ้บ่ได้สองเดือนมามื้อนึง
แม่นครับ
มาซุมื้อหยุดมื้อเดียว
ครับเราก็หยุดมื้อเดียว
หมู่เพิ่นก็มาซุมื้อคือกัน
หืม
ครับ
โอ้
บ้านไหน
พี่น้องครับ
เออ
ห้าสิบห้าฝีพายอัครมงคลราชธานีเมื่อนั้นเพิ่นซ้อมกับไผเอาเรืออัครมงคลเฮาซ้อมกับไผ
เออมัน มันมีมีคุณห้านนาวาไม่พอมีคุณห้าน
โอ้ หลายบ้านครับ
หลายบ้าน
นาวามันแยกไปลง
เขตมาแล้วหลายหลายบ้านหลายรอบแล้ว
ลง
สู่เฮาบ่ได้ยักอัน
สอสนั่น
บ่ บ่รู้ครับมันก็หลายบ้านเรากันครับ
ไปลงสิงหนคร
เออดีอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
แล้วก็ลง
ดีอยู่ครับ มันหลายบ้านเพิ่นมาช่วย
ไอ้
ครับเพิ่นเพิ่น
ครับ
เพชรละ
นี่คือหันข้างใส่คือปิ้งปลาเพียง
น้ำตื้น
นี่ครับ
แล้วมันนั่งเรือนั่งเรือไม่เป็นโดนโดนอีพรแน่
ตอนนี้ตอนนี้ ปาหน่วยกำลังเทรนอยู่นะครับ ก่อนลงเรือครับ
ดูอีพรไม่ได้หรอก
นี่ครับบรรยากาศการแข่งขันเรือยาว ปีนี้สนามเรืออุบลราชธานีเฮา
อีพรวิ่งอ่ะ เออนิดเดียวอ่ะ
รับประกันได้ว่ามั่นแน่นอนนะครับ นี่อยู่ที่หาดคูเดื่อครับ นี่ครับบริเวณโดยรอบหาดคูเดื่อ บรรยากาศยามแลงเป็นตะเบิงครับ ที่นี่
ไอ้ไอ้
หาดคูเดื่อนะครับ
พักแก้ว